สวัสดีครับนักเรียนอยู่กับครูโป้งนะครับในคาบวิชาการงานอาชีพนะครับ คาบนี้เราก็มาเจอกันต่อนะครับเป็นไงบ้างครับนักเรียนสบายดีไหมครับ ก็อยู่อยู่แต่บ้านกันไปก่อนนะครับช่วงนี้พายุก็เริ่มเข้าแล้วครับรู้สึกว่าจะมีฝนเริ่มตกมาท้องฟ้าก็เริ่มครึมๆนะครับนักเรียนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ก็เวลาไปไหนถ้าฝนตกก็กางร่มกันด้วยนะครับ อ่าครับวันนี้วิชาการงานอาชีพนะครับเราจะมาเรียนต่อกัน ก่อนที่จะเรียนให้นักเรียนดูรูปนี้ก่อน รูปนี้คือรูปอะไรรูปเด็กผู้ชายใช่ไหมเขามาทำอะไร กำลังพรวนดินอยู่ให้นักเรียนลองทายว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรครับ ให้ลองทาย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไร ในวิชาการงานอาชีพเกี่ยวกับเรื่องอะไรลองเดาลองเดา อ่ะ นั้นเฉลยเลย อ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับงานเกษตรนะครับเคยเรียนเปล่างานเกษตรตอนป สี่ ก็น่าจะมีนะงานเกษตร อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนหัวข้ออะไรบ้างอันแรกก็คือการปลูกพืช การปลูกพืช อันที่สองประเภทของพืชอันที่สามคือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปลูกพืชโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนหัวข้อแรกกันเลย การปลูกพืช ทีนี้ขอถามนักเรียนนักเรียนคิดว่าการปลูกพืชเราสามารถปลูกพืชได้ด้วยวิธีอะไรบ้าง เราสามารถปลูกพืชได้ด้วยวิธีอะไรบ้าง อันแรกคืออะไรคือการใช้เมล็ด อันนี้คือเบสิกเลยใช้เมล็ดเราอาจจะไปเราอาจจะซื้อเมล็ดพันธุ์จาก ร้านขาย ขายขายเมล็ดพันธุ์พืชร้านเกษตร อาจจะใช้เมล็ดเมล็ดพันธุ์พืชก็คือใช้การหว่านหน่อหน่อก็พวก ที่เป็นหน่อ หน่อเราจะใช้วิธีการจิ้มหรือว่าการฝังดินหน่อแล้วก็มีหัวหัวก็เช่นหัวหอม เคยเห็นเขาปลูกหัวหอมเปล่าเขาจะใช้หัวหอมจิ้มลงไปในดิน อันนี้จะเป็นวิธีการปลูกพืชก็จะมีการ หว่านเมล็ดใช้หน่อใช้หัว อ่ะ ทีนี้ เรามาดูประเภทของพืชกันบ้าง นักเรียนคิดว่าประเภทของพืชพืชมีกี่ประเภท ลองลองทายดูพืชมีกี่ประเภท อ่าพืชมีกี่ประเภทมาดูประเภทแรกก็คือพืชสวน พืชสวนพืชสวนมีลักษณะเป็นไงพืชสวนพืชสวน พืชสวนทำไม พืชสวนคือต้องการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด แล้วก็พิถีพิถัน มีขอบเขตในการปลูกที่แน่นอน เช่นพวกผักสวนครัวที่เราปลูกตามหลังบ้านก็คือเราไหมเราต้องดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ปลูกในขอบเขตที่แน่นอนคือเราจะปลูกหลังบ้านหรือว่าข้างบ้าน ต้องใช้ความประณีต ก็คือตั้งแต่การเพาะเมล็ด พวกเราก็จะมีการเตรียมดินแล้วก็จัดระยะในการปลูกให้ปุ๋ยพวกนี้ เราก็ต้องมีการป้องกันแล้วก็กำจัดวัชพืชด้วย แล้วก็ การเก็บผลผลิต อ่ะพืชสวนนักเรียนพืชสวนก็ยังแบ่งแบ่งออกเป็นไม้ผล ไม้ผลมีลักษณะเป็นไง ไม้ผลก็คือเราจะทำไมใช้ประโยชน์จากผล เป็นไม้ที่มีอายุยืนลำต้นแข็งแรง เช่นพวกอะไรมะม่วงลองกอง ลำไยลิ้นจี่ ส้ม ทุเรียน มังคุด น้อยหน่า อันนี้จะเป็นไม้ผลอ่ะต่อไป ต่อไปมาดูไม้ดอก ไม้ดอกมีลักษณะเป็นไง ไม้ดอกก็คือไม้ที่ใช้ประโยชน์จากดอก ใช้ในการตกแต่ง ตกแต่งประดับสถานที่ต่างๆ เช่นพวกอะไร ดอกดาวเรือง ดอกดาวกระจาย ดอกเข็ม ดอกกุหลาบ อะไรประมาณนี้ ต่อไปดูไม้ประดับบ้าง ไม้ประดับก็คือทำไม ไม้ประดับก็คือเอาไว้ใช้ประดับเหมือนกัน แต่เราใช้ประโยชน์จากอะไร จากรูปรูปร่างรูปทรงมันมากกว่า ใช้ประโยชน์จากลำต้นใบพวกนี้นะ เช่นอะไรบ้าง เช่นพวกปาล์มข่อย รู้จักต้นปาล์มไหม ต้นปาล์ม แล้วก็ต้นข่อย พวกเทียนทอง สาวน้อยปะแป้งเห็นไหม นักเรียนดู ดูความแตกต่างระหว่างไม้ดอกกับไม้ประดับ ไม้ดอกก็คือเราจะใช้ประโยชน์จากดอก ดอกในการตกแต่ง ส่วนไม้ประดับเห็นเปล่า ส่วนใหญ่มันจะใช้ประโยชน์จากใบ จากตัวลำต้นเนี่ยในการ ประดับ นะ อ่ะ ทีนี้ มาผักบ้าง ผักคืออะไร ผัก ผักมีลักษณะเป็นไง ผักก็คือปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากอะไรบ้าง จากพวกลำต้นใบดอกเมล็ด หัว ผักส่วนใหญ่จะเป็น ไม้ล้มลุกเจริญเติบโตได้เร็ว เช่นอะไรบ้าง พวกขิงข่าตะไคร้ผักกาดผักบุ้ง เออ ฟักทอง แตงกวา พวกนี้ อ่ะ ต่อไปเป็นพืชสมุนไพรบ้าง พืชสมุน พืชสมุนไพร มีลักษณะเป็นไง คือใช้ส่วนต่างๆ เอามาทำเป็นยารักษาโรค บรรเทาอาการเจ็บป่วย ครับ ก็ยกอย่างเช่นอะไรบ้าง พวกขมิ้น ใบบัวบก ฟ้าทะลายโจร ตอนนี้กำลังฮิตเลย ฟ้าทะลายโจรก็คือช่วยขับเสมหะ ลดแก้ไข้ แก้ร้อนใน ฟ้าทะลายโจรช่วยป้องกันโควิดได้ด้วยนะครับ พวกใบบัวบกก็คือ ช่วยรักษาความดันโลหิต อืม อันนี้จะเป็นพืชสมุนไพรครับ อ่ะ ต่อไปประเภทของพืชบ้าง ต่อประเภทของพืช ต่อไปเป็นพืชไร่ พืชไร่มีลักษณะเป็นไง พืชไร่ พืชไร่ อืม พืชไร่ทำไม ปลูกทำไม ใช้เนื้อที่ที่มาก เจริญเติบโต ส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุกนะครับ มีอายุตั้งแต่กี่เดือน สองเดือนถึงหนึ่งปี หรือมากกว่านะครับ ผลผลิตของพืชไร่คือจะใช้เป็นอาหารบริโภคหลักนะครับ ใช้เป็นสินค้าส่งออก ยกอย่างเช่นอะไรบ้าง ข้าวเออ ข้าวนี่เป็นสินค้าส่งออกของไทยเลย ข้าว ข้าวโพด อ้อย ถั่วต่างๆ พวกยาสูบ มันสำปะหลังนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของพืชไร่ พืชไร่คือจะปลูกในพื้นที่มาก อ่ะ ทีนี้มาดูความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปลูกพืช ต่อ นักเรียนการปลูกพืช มันทำได้หลายวิธี อ่ะ ดู ดูวิธีแรกก่อน วิธี อันนี้มันจะมีวิธีแบบไหนบ้าง แบบไม่ใช้ดิน แล้วก็แบบปลูกในภาชนะ แล้วก็ปลูกในดิน ส่วนใหญ่เราจะพบในนี้มากสุด ที่เรา ที่เราพบก็คือปลูกในดิน อันนี้จะเป็นพื้นฐานเบสิกเลย แต่ถ้าปลูกในภาชนะนี่ก็คือทำไม มันต้องใช้พื้นที่จำกัด บ้านใครที่แบบไม่มีพื้นที่มากๆอ่ะ เราจะปลูกในภาชนะ ส่วนอันนี้เป็นแบบใหม่คือแบบไม่ใช้ดิน มันจะเป็นลักษณะของพวกผักไฮโดรโปนิก ผักปลอดสารพิษที่เขาปลูก ปลูกในมุ้ง อืม อ่ะ ต่อไป ทีนี้ อ่ะครับ ขั้นตอนการปลูกพืชในดิน ขั้นแรกเราทำไงก่อนปลูกพืชในดิน ขั้นแรกคือคัดเลือกเมล็ดก่อน คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ เช่นพวกอะไรกิ่งหน่อหัว เมล็ดที่ดี เมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องเราต้องเลือกไง เมล็ดที่ทำไมสมบูรณ์ และต้องเมล็ดใหญ่ ไม่เหี่ยวไม่ฝ่อ แล้วก็ไม่ถูกแมลงกำจัดนะครับ อืม ต่อไปเตรียมดินบ้าง การเตรียมดินก็คือเราจะเตรียมดินยังไง ดิน เราจะใช้ทำไม ดินร่วนหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกอีกหนึ่งส่วน นี่จะเป็นการเตรียมดิน รวมเป็นสามส่วน ต่อไปการปลูกพืชบ้าง การปลูกพืชก็คือเป็นการนำเมล็ดหรือว่าต้นกล้าต่างๆมาปลูกลงในดินที่เตรียมไว้ เราสามารถทำได้หลายวิธี อาจจะใช้เมล็ดพันธุ์หว่าน หรือปักกิ่ง ปักกิ่งลงในดิน มันก็จะมีหลายวิธี การดูแลรักษาบ้าง ทีนี้เราปลูกพืชเรามีวิธีการดูแลรักษาอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีการรดน้ำเรารดน้ำวันละอะไรวันละสองครั้ง เช้ากับเย็น แล้วก็ไม่ควรรดน้ำมากเกินไปนะครับ แล้วการพรวนดินนะ การพรวนดินทำไม เราพรวนดินเพื่ออะไร พรวนดินเพื่อให้มีช่องว่างทำให้พืชได้รับอาหารสะดวกนะครับ อ่ะใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยนี่ก็ใส่ปุ๋ยเพื่ออะไร เพื่อให้พืชได้รับธาตุอาหารเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นใส่ปุ๋ยยูเรียทำให้ไหมมีธาตุไนโตรเจนสูง อืม ใส่ปุ๋ยทำได้หลายวิธี เช่น หว่านโรยหรือว่าโรยรอบต้นพืชก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูเก็บเกี่ยวบ้าง